เสนอข่าวโดย ปลูกใจรักษาป่า เพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่จับประเด็นข่าวร้อนในคืนนี้กับผมคุปมรินทร์นะครับซึ่งคืนนี้เราจะเริ่มต้นกันที่การแต่งตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการแต่งตั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติตามมาตราที่ 6 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราวพุทธศักราช 2557 จำนวน 200 คนอาทินายทหารและตำรวจระดับสูงนายพรเพชรวิชิตชนชัยนายสมคิดเลิศไพฑูรย์นายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัยพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กนายวัลลภตั้งคณานุรักษ์นายสมคิดจตุศรีพิทักษ์นายอัมพลกิติอัมพล โดยนอกจากนี้ยังมีพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติตั้งแต่วันที่ 7 สิงหาคม 2557 ผู้รับสนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ อีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่ทั่วโลกจับตามองคือเหตุการณ์ความรุนแรงที่ประเทศลิเบียที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับส่งผลให้ล่าสุดเองนั้นทางการไทยมีคำสั่งอพยพแรงงานไทยที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยนั้นกลับประเทศนะครับซึ่งก็เช่นเดียวกับอีกหลายชาติที่มีความเป็นห่วงพลเมืองของตนเองและเตรียมมีคำสั่งให้กลับมาที่ประเทศของตนเองเช่นกันครับ โดยทางการฟิลิปปินส์ออกแถลงการณ์ครั้งใหม่เรียกร้องให้ชาวฟิลิปปินส์เดินทางออกจากประเทศลิเบียนะครับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ชาวฟิลิปปินส์ถูกลักพาตัวที่ทางกองทัพฝรั่งเศสเผยแพร่วิดีโอขณะอพยพชาวฝรั่งเศสที่อยู่ในลิเบียออกจากท่าเรือทริโปลีของลิเบียด้วยเรือรบต่อต้านเรือดำน้ำเนื่องจากว่าสถานการณ์ด้านความปลอดภัยในลิเบียเลวร้ายมากขณะที่ทางกระทรวงการต่างประเทศของฝรั่งเศสประกาศปิดสถานทูตฝรั่งเศสในกรุงทริโปลีเป็นการชั่วคราวโดยกิจกรรมด้านการทูตต่างๆจะดำเนินการจากกรุงปารีสของฝรั่งเศสตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สำหรับประเทศไทยเองนั้นนะครับพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์หัวหน้าฝ่ายความมั่นคงคสช.ระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.เป็นห่วงนักศึกษาไทยและแรงงานในประเทศลิเบียจึงแล้วนะครับส่วนนักศึกษาไทย3คนที่ไม่ยอมเดินทางอ้างว่าเป็นห่วงเรื่องการศึกษาอย่างไรก็ตามยืนยันว่าจะยังไม่มีการปิดสถานทูตไทยในกรุงทริโปลีนอกจากนี้กระทรวงการต่างประเทศมีการหารือกับกรมการจัดหางานให้มีการติดตามเรื่องสิทธิประโยชน์ของแรงงานที่เดินทางกลับมาอย่างเต็มที่ 43 5259 และหมายเลข 026447245 นะครับ คุณผู้ชมครับจากที่มีการประเมินสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในประเทศลิเบียนะครับทำให้หลายประเทศมีความห่วงใยเรื่องของพลเมืองเช่นเดียวกับประเทศไทยตอนนี้มีคำสั่งเคลื่อนย้ายแรงงานไทยให้กับประเทศนะครับโดยคำสั่งของทางคสช.สำหรับคืนนี้เองครับคุณผู้ชมครับจะมีเจ้าหน้าที่จากทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงแรงงานและแพทย์ทหารเดินทางเข้าไปอำนวยความสะดวกระหว่างที่มีการอพยพแรงงานไทยกลับไปยังประเทศนะครับซึ่งสื่อเดียวที่เป็นผู้สื่อข่าวจะร่วมเดินทางไปด้วยนะครับจากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนะครับจะร่วมติดตามเหตุการณ์ทั้งหมดเราจะไปตรวจสอบเรื่องนี้และกำหนดการคร่าวๆจากคุณยศวัฒน์พรหมประภาสขณะนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณยศวัฒน์ครับ สวัสดีครับคุณยศวัฒน์ครับ สวัสดีครับ ครับอยากให้ทางด้านของเจ้าหน้าที่มีโอกาสได้ตรวจสอบเรื่องของสัญญาณนะครับสำหรับการเตรียมความพร้อมในครั้งนี้คุณผู้ชมครับเกิดจากการที่ทางด้านของคณะรักษาความสงบแห่งชาติมีการติดตามสถานการณ์มาโดยตลอดนะครับและดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งยืดเยื้อเป็นสงครามกลางเมืองของประเทศลิเบียนั้นมีแนวโน้มที่จะรุนแรงเพิ่มมากขึ้นซึ่งทีมข่าวของเรานั้นก็จะมีโอกาสได้ติดตามเรื่องของเหตุการณ์และกำหนดการในการอพยพในครั้งนี้ซึ่งถือว่าเป็นสื่อเดียวในประเทศไทยที่เดินทางไปร่วมด้วยนะครับซึ่งคืนนี้จะมีทางด้านของกระทรวงต่างๆนะครับเดินทางเข้าติดตามโดยเฉพาะในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศและแรงงานไทยนะครับซึ่งอีกสักครู่จะมาติดตามเรื่องนี้จากทีมข่าวของเรานะครับก่อนอื่นเราไปที่ ครับขณะนี้ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณยศวัฒน์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณยศวัฒน์ครับการเดินทางในคืนนี้กำหนดการคร่าวๆเมื่อไปถึงมีอะไรบ้างครับ
ครับก่อนอื่นต้องขอบอกว่าเครื่องจะขึ้นประมาณ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ
ครับ
ก็กำหนดการ ในการเดินทางก็จะต้องมีการแวะเปลี่ยนเครื่องนะครับก่อนที่จะไปถึงเมืองตูนิสประเทศตูนิเซียช่วงเวลาประมาณ
ครับ
18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ครับก็ตามเวลาท้องถิ่นก็ช้ากว่าประเทศไทย
ครับ
6 ชั่วโมงหลังจากเดินทางถึงตูนิสแล้วนะครับคณะส่วนหนึ่งที่ก็จะประจำที่ตูนิสนะครับเพื่อที่จะประสานรัฐบาลตูนิสอีกส่วนหนึ่งก็จะเดินทางไปที่เมืองเจบ้าซึ่งเป็น
ครับ ครับ
ในส่วนของเมืองชายแดนตูนิเซียที่ติดกับลิเบียครับซึ่งตามที่มีการยืนยันจากทางกระทรวงการต่างประเทศนั้นนักเรียนไทย
ครับ
8 คนที่ออกจากกรุงทริโปลีประเทศลิเบียนั้นน่าที่จะถึงชายแดนลิเบียประเทศตูนิเซียแล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของคณะของการเดินทางในครั้งนี้ครับนอกจากในส่วนของเจ้าที่กระทรวงการต่างประเทศแล้วจะมีในส่วนของเจ้าที่กระทรวงแรงงานด้วยขณะที่ในส่วนของทางแพทย์เองแพทย์ทหารก็จะเดินทางตามมาอีกคณะหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าในการเดินทางอาจจะค่อนข้างลำบากนิดหนึ่งครับเนื่องจากว่าหลังจากที่มาถึงตูนิสแล้วนี่ทางคณะจะต้องเดินทางโดยรถยนต์
ครับ
จากเมืองตูนิสไปที่เมืองเจอบาซึ่งเป็นเมืองชายแดนนะครับใช้เวลาประมาณ
ครับ ครับ
10 ชั่วโมงครับก่อนที่จะไปถึงนะครับ
ครับ ตามกำหนดการแล้ว
ก็ครับ
ต้องอยู่
การเรียนนะครับแล้วก็ในส่วนของ
ครับ
อันนี้หมายถึง 11 คนในส่วนของ
ครับ
40 คนที่เป็นล็อตแรกนะครับ
ครับครับ
ส่วนที่เหลือก็แจ้งความจำนงที่จะกลับออกจากประเทศลิเบียนะครับ
ครับตอนนี้ขออนุญาตทวนเรื่องของหน่วยงานที่จะร่วมเดินทางไปขณะนี้มีจากหน่วยงานไหนบ้างนะครับ
ครับมีในส่วนของเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศนะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าหน้าที่กระทรวงแรงงานนะครับสองหน่วยงานครับที่จะ
ครับ ครับ
ไปก็จะไปในส่วนของการที่จะเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของแรงงานรวมถึงเข้าไปประสานเกี่ยวกับรัฐบาลทางตุนิเซียด้วยครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกในเรื่องของการอพยพคนไทยบริเวณชายแดนครับ
ครับ เอาละครับขอบคุณนะครับคุณยศวรรณนะครับขอให้เดินทางด้วยความสวัสดิภาพนะครับนี่คือทีมข่าวของเราซึ่งจะคงมีการติดตามเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในประเทศลิเบียถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับกลับมาช่วงหน้ามาติดตามอีกหนึ่งเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในประเทศอิสราเอลนะครับ
ผู้ช่วยผบ.ตร.ลงพื้นที่ประชุมตำรวจภูธรภาค 2 เร่งติดตามกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุปล้นรถรับจ้างขนเงินใส่ตู้ ATM ธนาคารพาณิชย์ของบริษัทแซมโก้ได้เงินสดไปกว่า 6 ล้านบาทหน้าห้างโลตัสเอ็กซ์เพรสตำบลหนองข้างคอกอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีพบหนึ่งในคนร้ายเป็นคนขายสลากกินแบ่งรัฐบาลและพบทะเบียนรถตรงกับรถของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่อำเภอพานทองและผู้ต้องหาเห็นในกล้องวงจรปิดมี 4 คนสั่งการให้ตำรวจเฝ้าจับตาตะเข็บชายแดนติดกัมพูชาหวั่นคนร้ายอาจใช้เป็นช่องทางหลบหนีออกนอกประเทศ ตำรวจสภ.บางปูนำตัวนายพงศธรกำยานบุรีคนร้ายฆ่าชิงทรัพย์ใช้เชือกยางรัดคอนายวิเศษปฏิปากรชัยเซียนพระย่านปากน้ำหมกศพในรถเก๋งทิ้งไว้ข้างทางริมถนนเรียบคลองตำรุคลอง 9 อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ 3 จุดก่อนนำสร้อยคอทองคำพร้อมพระผู้ตายไปขายนำเงินไปให้แม่ยายและซื้อยาบ้าเสพ